กะสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดโคนเนาะครับเนาะหรือว่าแกงเห็ดรวมนั่นเองนะครับมื้อนี้ผมก็พากันไปหาเก็บเห็ดมาได้เนาะครับแต่เช้าเนาะครับหิวข้าวแฮงๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดแกงเห็ดโคนเนาะครับเนาะหรือว่าแกงเห็ดปวกนั่นเองนี่ใส่ใบแมงลักเนาะครับหอมๆเนาะครับเนาะใส่บักขามนำเนาะครับบักขามเปียกเนาะพี่น้องเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตากินบ่ครับ นี่คือเมนูแกงเห็ดโคนหรือเห็ดปวกนั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ